สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ พัดลม หมุนช้าหรือไม่หมุนเลยนั่นเองนะครับ นี่ก็คือพัดลมฮาตารินะครับ จริงๆแล้วนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนตัว ตรงคอตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันแตกเสียหายนะครับชำรุดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีตัวหน้ากากนะครับ ที่ยึดกับตัวมอเตอร์นะครับนี่ครับ นี่ครับตรงคอมันหักเสียหายนะครับ เราก็ได้ทำการซื้ออะไหล่สั่งมาเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราไปทดสอบดูกันว่านะครับ พัดลมนะครับหมุนช้าจริงหรือเปล่าครับ เริ่มแรกนะครับ เราไปที่ เบอร์หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าพัดลมนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ไม่หมุนเลยนะครับ อ่าต่อไปไปลองดูที่เบอร์สองครับ เบอร์สองเริ่มหมุนบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นี่นะครับ แรงลม เบาๆเอื่อยๆนะครับ ต่อไปเราไปดูที่เบอร์สามกันเลยครับ เบอร์สามก็แรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่ปกตินะครับนี่นะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการแก้ไขปัญหาพัดลมหมุนช้ากันเลยนะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างไปดูกันต่อเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราทำการขันน็อตนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นน็อต ฝาครอบนะครับ แล้วก็เป็นน็อตตัว ปรับการส่ายของพัดลมนะครับ นี่นะครับเราก็เริ่มทำการขันออกมาเลยครับ นี่นะครับหลังจากที่ขันน็อตออกมาหมดแล้วนะครับ ก็ทำการถอดฝาครอบด้านหลังออกมานะครับ ก็จะเห็นตัวนี้นะครับ ตัวสีดำๆนะครับ ที่อยู่ด้านหลังมอเตอร์นะครับ มีชื่อเรียกว่า capacitor นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขนาด หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับ สี่ร้อย โวลต์นะครับ เราก็ นำตัวใหม่นะครับมาเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ทำการขันน็อตนะครับที่ยึด capacitor ไว้อยู่นะครับ ขันน็อตออกให้เรียบร้อยนะครับ และนี่นะครับก็คือตัวใหม่ที่เราจะนำมาเปลี่ยนนะครับ ทำการปอกสายไฟนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นำตัว capacitor นะครับมาบัดกรีใส่กับสายไฟนะครับ หลังจากที่บัดกรี เสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำเทปดำนะครับมาพันสายไฟไว้นะครับ หรือท่านใดนะครับมีท่อหดสายไฟนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เราทำการขันน็อตยึด capacitor นะครับ ไว้เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ต่อไปนะครับก็นำฝาครอบนะครับ ปิดเข้าไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำการขันน็อต ยึดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับที่ปรับ ตัวสายพัดลมนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ จุดสุดท้ายนะครับก็ให้เรานำฝาปิดน็อตนะครับ ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วต่อไปเราไปทดลองเสียบใช้งานกันดูเลยนะครับ อ่านะครับ เรามาทดสอบเช็คเบอร์หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับพัดลม แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยน capacitor เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นได้ว่าพัดลมไม่หมุนเลยนะครับ นี่นะครับ แรง อ่าไปดูที่เบอร์สองกันต่อเลยครับ เบอร์สองก็แรงขึ้นมาอีกระดับเลยครับ ถือว่าลมเย็นดีใช้ได้เลยนะครับ อ่าเบอร์สามครับ เบอร์สามแรงสุดๆเลยครับทีนี้ กลับมาเร็วแรงใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง nicky PNP ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Nicky ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ